บอกคิดถึงกันแล้วหนึ่งทุกคนนี่ความคิดถึงความห่างไกลมันทำงาน บอกคิดถึงกันธนดลคนชัดเจนค่ะ คือแบบ บังคับให้ไปโอดิโอพูดว่าคิดถึงตัวเองไหม ตัวเองยอมรับเลยตัวเองคิดถึงแล้วใดๆคือ ช่วงระหว่างที่ น้องคุยกันอยู่ ข้างหลังนักดนตรีฉลองกันแล้วค่ะ จะให้คุยกันนานๆ เปิดโอกาสให้เอ็นดูพี่ป๊อปอ่ะ พี่ป๊อปบอกอยู่ตรงกลางด้วย ชนแก้วอ่ะทุกคน เอ็นดู คือแบบขยี้กันแหลกลานอะเอาสิ สองแสบเนี่ยไปไม่เป็น เขิน แต่ใดๆความเขินของเขาบุ๋มว่ามันมีไอ้น้ำอยู่ในแก้วอ่ะ มันทำให้เขาแบบพูดออกมาหมด พูดความคิดถึงพูด กล้าที่จะพูดว่าคิดถึงกัน คิดถึงเพื่อน เขาจะใช้คำนี้ บุ๋มถึงบอกว่าเพื่อนของเขากับของเราไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจริงๆ คือแบบว่า มีเพื่อนแบบเขาสองคนอะไม่ต้องมีแฟนก็ได้อะ ดูเหอะทุกคนความชัดเจนในวันนี้มันออกมาแบบ จะแบบไหนก็แล้วแต่ แต่รู้ว่าเขารักกันมาก
แบ่งร้อยก็แบ่ง50นั่นเก็บไว้ค่ารถกลับบ้านซะ มันได้คานครใช้แอร์อยู่ดิ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอ้เดี๋ยว
ยืนกลางด้วย
หวานเจี๊ยบ
เงงงักงักมันเป็นเงงงักงักเงงงักงักมันเป็นเงงงักงักมันเป็นกุกกุกกักกักมันเป็นจิกจิกจักจัก ตึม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 
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ขอเราจังสีชวง ส่งลงสิงเลมันเป็นส่งลงสิงเล ส่งลงสิงเลมันเป็นส่งลงสิงเลมันเป็นมังมังยังมันเป็นคือเสือบ่แข็งมันเป็นวิ่งกันเซ็งเซ็งมันเป็นลงลงแรงแรงตึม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 
กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ
ไม่ต้องมาแล้วกูกลับมาได้
ไม่ต้องมารับกูกลับกูได้ กูมาแป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็หาย กูกลับกูได้ไม่ต้องมารับ กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกลับกูได้ กูมาแป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็หาย ไม่ต้องมารับกูจะกลับกูเอง
กำลังคำนวณอยู่ว่า ออกคอนเสิร์ต2เดือนหนึ่งมีงานคู่2 ครั้งใช่ไหม
เอ้ยสี่
สี่กี่ครั้ง
สี่
โอ้โห
เอาเหรอสอง
สองครั้ง แหมกูจีเศร้าแห้งปะล่ะ
ไม่ต้องร้องเพลง
กูแห้งโดนแห้งโดนด้วย
มันต้องร้องเพลงอะไรนี่เพลงที่พี่หมีเขียวร้องอะ
เพลงอะไร
โอ้เรา โอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งไล่ใจร้อนโลกร้อน
ไม่ต้องคิดว่าเป็นคอนเสิร์ตคิดว่าเป็นการมาหาพี่หาน้อง วันนี้ มีคนอื่นมาเที่ยวไหมวันนี้ที่ไม่ใช่ FC นุกไป เอาจะไปมักย่องจะยก มีคนอื่นมาเที่ยวไหมผมจะดู โอ้ยผู้ใดยกคอยผมไม่ผัวเลิกนะเนี่ย
จะไปไหน รอกันก่อน
ผัวจะเป็นเวที เลือกเอาจะเอาผัวคนไหน ถ้าเป็นผมนะ ของคุณจะเอาผัวไหมคุณจะเอาเป็นไปเป็นผัวคุณจะเอาจันทร์อังคารพุธพฤหัส เพราะว่าวันนี้ผมไปว่างผมถ่ายละครผมจะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอเค
เอาคู่บ้าที่
จะสิควบได้ยังไงเนี่ย
จะ โอ้โหเป็นบ้าที่จะเอาคู่ แล้วโอ้โหพี่แล้วมันไปเห็นกันหมดเลยนะ กลัวมัวเด้อไปเปล่าหลอกแล้วกลัวมัวเสือกูเมาเด้อไป
นั่นไปแล้วนี่
เฮ้ย ตาใครน่ะ ตาเมียพี่เอกใช่ไหมเนี่ย พี่เอกเอารูปตาเมียขึ้นหน้าปก
อยู่ไหนพี่ อยู่ไหน
โอ้ ร้อนว่ะ มันเป็นยังไงไม่รู้
ถอดเสื้อ
ถอดที่กี่ผัวหลังอยู่
วี เอาช่างมาเถอะ โอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งไรใจร้อนเราเริ่มไม่เหมือนกัน เราไปรู้เรื่องคนลำพัง ที่จะเราทำกับความตาแสบใจ
บ้านฉัน
บ้านฉันมียุงลาย
คิดสิเปล่า นี่ไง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  ไปต่างประเทศนาน ไม่ได้เจอเพื่อนนานคิดถึง
คือ ผมไปตัด
เอาพูดจริง
อะไรครับ
ไม่ได้ร่วมงานกันนานเลยมึงคิดถึงกูไหมอ่ะ
โอ้ย
ไม่คิดถึงมันไม่ได้แบบเพื่อนเนี่ยมึงคิดถึงกูไหมเพื่อนเราเนี่ย
เออ
เอ้า ตอนเนี้ย นุกปายเนี่ยได้ร่วมได้ไปร่วมหรือได้ไปทำ ในบางสิ่งที่เป็นแปลกใหม่สิ่งแปลกใหม่เนี่ยเอ้าคือเราไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยมึงคิดถึงกูไหมเอ้า
โอ้ย
มึงอย่าเข้าหัวมาพูด
คือผม
มึง พูด
คือผมก็คิดถึงเพื่อนนุกครับ โอเค เอ้า แล้วคุณคิดถึงไหมครับ มึงเจอ
คิดถึงเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ย
แต่ซ่อนอย่างนี้เนี่ย
เตรียมที่แล้วมาเลยเตรียมที่เตรียมที่เตรียมที่
ไปเลยดนตรี
เตรียมที่เตรียมที่
ว่าอยากให้เว้ากันไปก่อนนะ
โอ้ย
มึงออกผู้เดียวเลย มันออกคือทางไหนนี่
ร้องเพลง เฮ้ย มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลง
เป็นเพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงเป็นเพลงคาราบาวมึงเปิดเพลงคอร์ดอีกคอร์ดนึงแล้วมันร้องเพลงนี้
คาราบามารวมกันร้อง ก็มันดีขึ้นมา
แล้วมันเปิดอีกคอร์ดนึงอะไรวะเนี่ยอันนี้เพลงอะไรครับ
ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งไล่ใจร้อนยอกย้อนกันปีปนจริงหลอกหลอกลวงกันเวียนวนฉันจึงเกลียดคนรักเราสุขสำราญ โอ้เราจ้ามันมองยิ้มหน่อยสิยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำรำคาญฉันตั้งแต่งานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดั่งพื้นเรือนนกรู้เป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่ใช่อีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ หยุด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 จุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครเชื่อมาเธอแล้วเราจะ ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งไล่ชายร้อนจอกย้อนกันปีปน กี่หลอกหลอกลวงกันเวียนวนฉันจึงเก็บคนมารักเราสุขสำราญโอ้เราจ้าหันมายิ้มหน่อยสิยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำรำคาญฉันตั้งแต่งานกับเธอใต้แสงจันทร์ช่วยกัน ฉันมีฟ้าเป็นมุง
ฉันไม่ยุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดั่งพื้นเรือน ต้องรู้เป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ เยยยยศฉุดฉันจนร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่า เพราะไม่มีใครซื่อเหมือน